สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พาเข้าป่าเด้อ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณยายนะคะ ไปเฮาไปเบิ่งเห็ดก่อน พอมีได้แกงบ่เมื่อคืนฝนตกเด้อค่ะพี่น้องก็เลยฟ้าวออกมาเบิ่งได้ยินเสียงพ่อใหญ่ดอนฮ้องเอิ้นอยู่ไสน้อไปเบิ่งกันนะแม่นได้เห็ดปวกใหญ่ติน้อพี่พี่แป๊บหนึ่งหาทางเข้าอยู่จ้า อยู่ตรงไหนของมุมโลก ฮัลโหล ฮัลโหล หกโมงเด้อค่ะทุกคนอาจสิแบบว่ามืดๆนิดนึงเนาะไหนล่ะป๊าป๊าอยู่ตรงไหน
ดอกเดียว ดอกเดียวก็เสียวได้
เห็ดอะไรจ๊ะ แสดงว่ามันไม่มีใครมาหาแน่เลยเมื่อวานไหน
เฒ่า
โอ้ตีเนี่ย
นี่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 ดอกหนึ่งบ่ได้โอ้ยอยู่นี่ตัว
ใส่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 
เห็นบ่โอ้ใส่แปดที่เดียวเห็นติ
เห็น
นี่ดิโอ้โอ้ยเนาะดอกงามๆผมตัวนี้
แสดงว่ามันต้องยุบอุ้มนี่อีกล่ะมันมืดมันทันได้เห็นใส่
โอ้นี่ นี่เด้
เออเขาไม่ได้หมอแบตมาไต่เนาะ
<laughs> งมเศร้าไปเอานะเทียมกันนะ
เฮียเบิ้งหาเบิ้งต้องมีนั่นดินั่นดิขาวๆบ่
มีอีกบ่ อันนี้มันเน่า
มันเฒ่าเนาะ
มันเฒ่าหวาน
บ่มีคนเห็นหมู่บ้านบ่มีคนมาเก็บไปหาเบิ้งโชคดีตัวได้อยู่นี่อยู่นี่เออเขาเจออยู่โน่นอยู่สองดอกเดี๋ยวเขาจะกลับไปเอาเออเห็ดแดงได้เห็ดดอกเขาไข่จูหนึ่งเนี่ยในนี่มีบ่อืม
มีตัวนี้ให้ต่อไป
เออนั่นล่ะหาเบิ่งมันยังมืดอยู่มันเปียกหมดแล้วเด้ในดงอ่ะมันน่าจะมีอยู่ลมดีดีอากาศดีค่ะอากาศดีมากเลยค่ะทุกคนพอเห็ดปวกอยู่อุ้มเนี่ยค่ะเด้อเนาะจะได้ไหมเนาะจะได้ไหมเนาะติสวัสดีค่ะมาเที่ยวทุ่งอีกแล้วนะเราวันนี้เวียนหัวบ่ทุกคนปูเอ้ยเดี๋ยวจะสูบจักดอกกันนะ พอได้ซุปไหม
ไปเป็นหมดแล้วมันยังเหลือ
ท่านได้ออก มานะ เรียกเด้อ หาเห็ดแดงก่อน มาจ้าทุกคนตามไปดูเลย อาจจะมืดมืดนิดนึง ออกมาแต่เช้า เดี๋ยวเห็นเห็ดบูบู ไปเบิ่งทางนี้ก่อน ฮะ กี่ดอก เก็บเอาเลย เออ เก็บเอาเลย ไปจ้ะทุกคน ไปเบิ่งก่อนว่าเป็นตาได้บ่ พี่ดอนเราได้อีกแล้ว หอม หอมดิน หอมดิน เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บฝั่งนั้นกัน เป็นตามีบ่เนาะนี่เนาะ เฮ้ยทุกคน มีมีมีนี่ไง เราได้แล้ว แสดงว่ามันออกแล้วนะนี่ทุกคน เบิ่งเด้อ หนึ่งดอก สองดอก ทำไมเราไม่ได้เอาถุงมาด้วย ใส่อันนี้แล้วกันนะ อย่าเพิ่งแตกนะ สงสัยเมื่อวานไม่มีคนมาเก็บ พี่ อีกหลายหนึ่งพี่น้อง นี่เด้อ มันก็สิซูมดีเนาะฝนตกนี่ สงสัยสิได้พอได้แกงอยู่ตัวนี้เนาะ ดูสิ มีอีกไหม นี่นี่นี่ดอกนึงดอกนึง เห็ดอะไรนี่เห็ดแดง ฝนตกเมื่อคืน ออกอยู่ ก็สิพอได้แกงอยู่แล้วเนาะ นี่นี่ มันมีอยู่นะ ถ้าเราหาดีๆ ไปเบิ่งต่อไปเบิ่งต่อทุกคน ต้องหาใหม่ก่อน หาใหม่เคลียร์ก่อน ไม้ยาวๆ โอเคฝนตกก็สิออกอยู่ตัวเนาะ คุณยายมาขุด อะไรหรือเปล่า จ้ะ ไปต่ออีกทุกคน มันจะได้บ่ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็เข้าไปในป่ากัน เดี๋ยวสะพอหลายๆก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ จั่งใดกะฝากขอบคุณที่ติดตามช่องคุณยายด้วยจ้า เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกรอบด้วยค่ะ